ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองนะคะ เราก็จะออกไปที่ตลาดอำเภอคอมบุรีค่ะ เพื่อที่จะไปซื้อเค้กวันเกิดให้แม่ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้ามกรานะคะ วันเกิดแม่ค่ะ นี่กำลังเดินทางเลยค่ะ เราโทรถามที่ร้านเขาไว้แล้วว่ามีเค้กที่เราต้องการ งั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าที่ร้านเขามีเค้กอะไรบ้าง แล้วตอนนี้เราก็มาถึงร้านใบปอเบเกอรี่แล้วนะคะ ที่เราจะมาซื้อเค้ก เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันค่ะว่าเราจะได้เค้กอันไหนนะคะ
จะเป็นใบเตยวานิลาเป็นลูกตาลอันนั้นจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมส่วนตัวนี้จะเป็นหน้ารวม สีม่วงจะเป็นวานิลาใบเตยส่วนใหญ่
หน้ารวม วานิลาใบเตยนะคะ
ใช่
เอาเอาเป็นตัวนี้เป็นตัวนี้ดีกว่า
เป็น ครับเป็นเค้กนมสด นะฮะเขียนชื่อไหมครับ
ค่ะ เขียนได้ไหมคะ มันมีพื้นที่ให้เขียนไหม
ได้ครับ เขียนชื่อได้ครับ
ก็ แม่นาลีค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีเค้กสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วก็นี่จะเป็นสตรอเบอรี่จะเป็นเค้ก ใบเตยวานิลานะคะ
ใบเตยตัวนั้นจะเป็นใบเตยกับสตรอเบอรี่ครับตัวนั้น
นี่ นี่
อ่า
อันนี้เป็นใบเตยสตรอเบอรี่ อันนี้เป็นใบเตยลูกตาลนะคะ
ลูกตาล
แล้วก็จะมี ใบเตยมะพร้าวสด ส่วนของเราที่เราเอาไปก็คือจะเป็นใบเตยรวม เนี่ยค่ะ สีสันสดใสมากเลย แล้วก็อันนี้ก็คือเราจะเพิ่มตัวไหนก็ได้เลย
จะมีทำไมทุกอัน
นี่ค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีเค้กไว้ทุกวันเลย เผื่อที่ใครสนใจอยากจะเข้ามาก็คือเข้าแวะเข้ามาดูได้เลยค่ะ มีเค้ก standby รอตลอดค่ะ เมื่อได้เค้กที่ต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขับรถกลับบ้านเลย อันนี้ก็คือทางที่จะไปบ้านเรานะคะ สองข้างทางยังเป็นป่าอยู่เลยค่ะ นี่ อีกนานกว่าจะมีหมู่บ้าน แล้วตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าแม่นอนเปลอยู่ตรงหน้าบ้านน่ะ เราจะเอาเค้กไปใส่ตู้เย็น แม่ก็ต้องเห็นแน่เลย แล้วเราหายออกจากบ้านไปนานแม่ก็คงสงสัยแล้วแหละ เค้กที่เราได้มา เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปใส่ไว้ในตู้เย็น แต่แม่ทำกับข้าวตอนเย็นแม่เปิดแม่ต้องเห็นแน่เลย ไม่เซอร์ไพรส์แล้วแหละ พ่อเป็นคนถือเค้กไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะ
อ่ะไหตตี้ล่ะ
นี่ค่ะ ตอนที่พ่อกำลังจะให้แม่ แล้วแม่ก็จะรับเค้กไป แล้วอธิษฐาน ซึ่งเราไม่รู้ว่าณตอนนั้นแม่อธิษฐานอะไรนะคะ เราก็ได้แต่ถ่ายรูป นี่ค่ะแม่ก็เป่าเทียนเรียบร้อยแล้ว อธิษฐานเสร็จเป่าเทียนเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แม่ก็กำลังลงมือที่จะตัดเค้กค่ะ ชิ้นแรกก็ต้องให้พ่อ ส่วนเรารอชิ้นสุดท้ายก็ได้ค่ะ นี่ค่ะกำลังบรรจงตัด ตัดชิ้นใหญ่ด้วยนะแม่ ไม่ใช่ที่ธรรมดาค่ะ ชิ้นแรกนะคะ แม่ก็ตักให้พ่อค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นเป็นเค้กฝอยทอง ใบเตยฝอยทองค่ะ เพราะว่าที่เราซื้อมานะคะ ก็จะเป็นเค้กวานิลาใบเตยรวม ก็หน้าก็จะมีสตรอเบอรี่ มีช็อกโกแลต มีฝอยทอง นี่ของเราได้เป็นช็อกโกแลตมาค่ะ หน้าตาเค้กก็จะประมาณนี้แต่อร่อยมากค่ะ